สวัสดีครับคุณผู้หญิง สุภาพบุรุษ ลุงป้าน้าอา พี่สาว น้องสาว เคยคิดบ้างไหมว่าไตเล็กๆของเรานั้น ต้องทำงานหนักขนาดไหนในแต่ละวัน อวัยวะเล็กๆ เหล่านี้กรองเลือดได้เกือบ 200 ลิตรทุกวัน แต่สิ่งที่คุณคิดว่าดีต่อสุขภาพอาจกำลังทำร้ายไตของคุณอย่างเงียบๆ โดยที่คุณไม่รู้ตัว ผู้คนหลายล้านคนกำลังตกอยู่ในอันตราย ในฐานะแพทย์ที่ดูแลผู้สูงอายุมายาวนาน ผมได้เห็นความเชื่อบางอย่างที่อาจเป็นอันตรายหลายครั้งจำลุงชูศักดิ์ได้ไหม เขาดื่มน้ำผลไม้ เพราะคิดว่ามันดี แต่จริงๆ แล้วกลับทำให้ไตของเขาทำงานแย่ลง ในวิดีโอนี้ผมจะเปิดเผย ผลไม้มหัศจรรย์ 3 ชนิด ที่ช่วยล้างพิษไต และมีเคล็ดลับสำคัญที่อาจช่วยชีวิตคุณได้ ก่อนที่เราจะเจาะลึกเรื่องนี้ มีคุณเคยเจอปัญหานี้บ้างไหม ถ้าเคยคอมเมนต์ว่า ใช่ มาเริ่มกันเลย ส่วนที่ 1 เรียนรู้ไตของคุณและเหตุใดจึงต้องปกป้องไต คุณตา คุณยาย คุณลุงคุณป้าครับค่ะ เคยคิดบ้างไหมครับคะว่าวัยวะเล็กจิ๋วอย่างไตทำงานหนักกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะ ผมดิฉันรู้ครับค่ะว่าหลายคนมักจะมองข้ามไตไป เพราะมันไม่ได้ส่งเสียงดังไม่ได้แสดงอาการเจ็บปวดชัดเจนเหมือนอวัยวะอื่นๆ แต่ความจริงแล้วไตของเรานี่แหละครับค่ะคือ ฮีโร่ ตัวจริงที่ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยในทุกๆวัน ไตทำหน้าที่เหมือนเครื่องกรองน้ำธรรมชาติในร่างกายเราครับค่ะ มันกรองของเสียสารพิษออกจากกระแสเลือดอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่นั้นนะ หน้าที่ของไตยังครอบคลุมไปถึงการช่วยควบคุมความดันโลหิตให้เป็นปกติ ซึ่งสำคัญมากสำหรับคุณตาคุณยายทุกท่าน นอกจากนี้ไตยังช่วยปรับสมดุลแร่ธาตุสำคัญอย่างโซเดียมกับโพแทสเซียม ซึ่งส่งผลต่อการทำงานของกล้ามเนื้อและระบบประสาท และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือไตยังสร้างฮอร์โมนบางชนิดที่ทำให้กระดูกเราแข็งแรงเลือดดี ไม่เป็นโรคโลหิตจางอีกด้วย คิดดูสิครับคะอวัยวะเล็กๆ แค่สองข้าง แต่มีบทบาทสำคัญต่อชีวิตเรามากขนาดนี้ แต่พออายุมากขึ้น ร่างกายเราก็เสื่อมถอยลงเป็นเรื่องธรรมดา ไตก็เหมือนกันครับค่ะ มันอาจทำงานได้ไม่เต็มที่เท่าเดิม เหมือนตอนหนุ่มๆสาวๆ คุณภาพของอาหารที่เรากินในแต่ละวัน การมีภาวะความดันโลหิตสูงที่ควบคุมไม่ดี หรือโรคเบาหวานที่ระดับน้ำตาลในเลือดสูงเรื้อรัง รวมถึงภาวะขาดน้ำเรื้อรัง หรือแม้แต่ยาบางชนิดที่เรากินเข้าไปนานๆ เพื่อรักษาโรคประจำตัวเหล่านี้ก็ค่อยๆ บั่นทอนไตไปทีละน้อยๆ เปรียบเหมือนเครื่องจักรที่ใช้งานมานานครับค่ะ ถ้าไม่ได้รับการบำรุงรักษาที่ดีพอ มันก็จะค่อยๆ เสื่อมสภาพลง ที่น่ากลัวที่สุดคือ คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่าไตกำลังมีปัญหา จนกระทั่งมันเสียหายไปมากแล้วครับค่ะ คุณตา คุณยาย คุณลุง คุณป้า ลองนึกภาพดูสิครับค่ะ ว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเครื่องยนต์รถยนต์เรากำลังจะพัง เราก็คงขับมันต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันหยุดทำงานกลางทาง ไตก็เช่นกันครับค่ะ มันเป็นอวัยวะที่อดทนมาก สามารถทำงานได้แม้จะเหลือฟังก์ชัน แค่ไม่กี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่เมื่ออาการปรากฏชัดเจน เช่น บวม เหนื่อยง่าย อ่อนเพลียมาก นั่นอาจหมายถึงไตเสียหายไปมากแล้ว ถึงตอนนั้นบางทีก็ยากที่จะแก้ไขได้แล้วนะครับคะอาจนำไปสู่โรคไตเรื้อรังที่ต้องใช้ชีวิตอยู่กับการจำกัดอาหารการรักษาที่ซับซ้อน บางคนอาจเจอภาวะนิ่วในไตที่สร้างความเจ็บปวดแสนสาหัส หรือร้ายแรงที่สุด คือต้องฟอกไตไปตลอดชีวิต ผมดิฉันเห็นคนไข้หลายรายที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์เหล่านี้ มันเป็นเรื่องน่าเศร้าจริงๆครับค่ะ อย่างคุณลุงบุญมีที่ผมดิฉันเคยเจอครับค่ะ ท่านแข็งแรงมาตลอด ไม่เคยคิดว่าไตจะมีปัญหาเลย คุณลุงบุญมีเป็นคนขยันทำสวนมาทั้งชีวิต ไม่เคยไปโรงพยาบาลบ่อยนัก จนกระทั่งวันหนึ่งท่านรู้สึกเหนื่อยผิดปกติ ตัวบวมขึ้นเรื่อยๆ จนรองเท้าที่เคยใส่ได้ก็คับไปหมด พอมาตรวจก็พบว่าไตทำงานลดลงไปเยอะแล้วครับค่ะ สาเหตุส่วนหนึ่งมาจากความดันโลหิตสูงที่คุณลุงไม่รู้ตัว และไม่ได้ควบคุมมานาน ตอนนั้นคุณลุงบุญมีเสียใจมากที่ละเลยการดูแลตัวเอง แต่โชคดีที่เราพบปัญหานี้ได้ทันเวลา และคุณลุงก็ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมต่างๆ ตามคำแนะนำแต่ข่าวดีคือการดูแลไตไม่ใช่เรื่องซับซ้อนเลยครับค่ะ คุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้า ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องทำอะไรที่ยุ่งยาก หรือเสียค่าใช้จ่ายแพงๆ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะเรื่องอาหารการกิน สามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้ มันเหมือนกับการปรับปรุงบ้านเก่าให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง เพียงแต่คราวนี้เราดูแลร่างกายของเราเอง และนี่แหละครับค่ะ คือบทบาทสำคัญของผลไม้ 3 ชนิดที่เราจะพูดถึงในวิดีโอนี้ แต่ละชนิดมีคุณสมบัติพิเศษที่ช่วยล้างพิษ ลดการอักเสบ และบำรุงสุขภาพไตโดยรวมได้ อย่างเป็นธรรมชาติ มันเป็นของขวัญจากธรรมชาติที่อยู่ใกล้ตัวเรานี่แหละครับค่ะ ถ้าฟังถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าเออจริงด้วยนะ ลองคอมเมนต์คำว่าดูแลไตให้ผมดิฉันเห็นหน่อยนะครับคะนี่คือสัญญาณว่าคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นดูแลไตของตัวเองแล้ว ตอนที่ 2 แครนเบอรี่ผู้พิทักษ์ขั้นสุดยอดต้านการติดเชื้อและนิ่วในไต คุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าครับคะเคยเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือเคยปวดท้องแบบจุกๆจากนิ่วในไตบ้างไหมครับคะมันโซมานมากเลยใช่ไหมล่ะ ผมดิฉันรู้ดีครับค่ะว่าความเจ็บปวดจากอาการเหล่านี้มันสาหัสแค่ไหน บางคนถึงกับต้องเข้าโรงพยาบาลฉุกเฉินเลยนะครับค่ะเพราะความเจ็บปวดมันรุนแรงจนทนไม่ไหว และที่แย่กว่านั้นคือ บางครั้งมันก็กลับมาเป็นซ้ำแล้วซ้ำอีกทำให้ชีวิตประจำวันของเราไม่มีความสุขเลย แม้จะเป็นผลไม้ลูกเล็กๆ แต่เมื่อพูดถึงการดูแลไตแล้วแครนเบอร์รี่นี่แหละคือขุมพลังครับค่ะ ที่ธรรมชาติมอบให้เรา คุณสมบัติพิเศษของมันมาจากสารชนิดหนึ่งเรียกว่าโปรแอนโทไซยานิดิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีฤทธิ์เฉพาะเจาะจง มันช่วยไม่ให้แบคทีเรียตัวร้าย โดยเฉพาะเชื้ออีโคไลที่เป็นสาเหตุหลักของการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ มาเกาะผนังทางเดินปัสสาวะของเราครับค่ะ ลองนึกภาพดูนะครับค่ะ แทนที่แบคทีเรียเหล่านั้นจะมาเกาะติดแล้วแพร่พันธุ ก่อให้เกิดปัญหาใหญ่ เจ้าแบคทีเรียก็จะถูกขับออกไป พร้อมกับปัสสาวะของเราอย่างเป็นธรรมชาติกลไกง่ายๆ แต่มหัศจรรย์นี้ช่วยลดการติดเชื้อซ้ำซ้อนในทางเดินปัสสาวะได้ดีเยี่ยม ซึ่งถ้าปล่อยไว้นานๆ โดยไม่ได้รับการดูแลที่ถูกต้องอาจลามไปถึงไตทำให้ไตเสียหาย และอาจนำไปสู่ภาวะไตวายได้นะครับคะ และสำหรับเรื่องนิ่วในไตแครนเบอรี่ก็มีบทบาทสำคัญไม่แพ้กันครับค่ะ มันมีกรดควิกนิก ซึ่งเป็นสารประกอบธรรมชาติที่ช่วยเพิ่มความเป็นกรดในปัสสาวะของเรา นี่เป็นเรื่องสำคัญมากครับค่ะ เพราะปัสสาวะที่เป็นกรดจะช่วยให้แร่ธาตุที่เกาะตัวเป็นนิ่ว โดยเฉพาะนิ่วแคลเซียมออกซาเลต ซึ่งเป็นชนิดที่พบบ่อยที่สุด สลายตัวได้ง่ายขึ้น และยากที่จะเกาะตัวเป็นก้อนแข็งๆครับค่ะ การกินแคนเบอรี่เป็นประจำจึงเป็นการสร้างสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการเกิดนิ่วในไต ผมดิฉันจำได้ว่ามีคนไข้ของคุณหมอท่านหนึ่งครับค่ะ คุณป้ามาลีท่านบอกว่าปวดหลังบ่อยๆ ปัสสาวะขัดๆมานานแล้ว ตอนแรกก็นึกว่าเป็นแค่อาการปวดเมื่อยตามประสาคนแก่ แต่พอไปตรวจพบว่าเป็นนิ่วในไตขนาดเล็กหลายเม็ด และยังมีการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะซ้ำๆอีกด้วย หลังจากที่คุณหมอแนะนำให้คุณป้ามาลีลองทานน้ำแครนเบอร์รี่เป็นประจำทุกวัน อาการเหล่านั้นก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับคะ คุณป้าบอกว่าไม่ค่อยปวดหลังแล้ว ปัสสาวะก็คล่องขึ้น ไม่ต้องทรมานกับอาการเดิมๆอีกแล้ว มีงานวิจัยมากมายที่ยืนยันถึงประโยชน์ของแครนเบอร์รี่ครับค่ะ เช่น การศึกษาในวารสาร American Journal of Clinical Nutrition พบว่าผู้หญิงที่ดื่มน้ำแครนเบอร์รี่เป็นประจำ มีโอกาสติดเชื้อทางเดินปัสสาวะซ้ำลดลงอย่างมีนัยสำคัญ และอีกการศึกษาใน Journal of Urology ก็ยืนยันว่าแครนเบอร์รี่ไม่เพียงช่วยป้องกันแบคทีเรียเท่านั้น แต่ยังส่งเสริมสุขภาพทางเดินปัสสาวะโดยรวมด้วยการช่วยให้ระบบขับถ่ายสะอาดและทำงานได้ดีครับค่ะ ดังนั้นคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าครับคะวิธีง่ายๆที่จะเพิ่มแครนเบอร์รี่ในชีวิตประจำวันของเรา ก็คือการดื่มน้ำแครนเบอร์รี่ไม่เติมน้ำตาลวันละแก้วเล็กๆ หรือประมาณ 200 มิลลิลิตรครับค่ะ ถ้าคิดว่ารสชาติเปรี้ยวไปลองผสมน้ำเปล่าให้เจือจางลง หรือจะผสมกับน้ำผลไม้อื่นๆที่มีรสหวานอ่อนๆ เช่น น้ำแอปเปิลหรือน้ำส้มก็ได้ครับค่ะ อีกทางเลือกคือการใส่แครนเบอร์เรียบแห้งลงในสลัดผักที่คุณชอบโรยบนโยเกิร์ตหรือผสมกับข้าวโอ๊ตอุ่นๆในตอนเช้า แต่ขอให้เลือกแบบที่ไม่เติมน้ำตาลเพิ่มนะครับค่ะเพื่อสุขภาพที่ดีของไต และสำหรับคนชอบสมูทตี้ลองปั่นแครนเบอร์รี่สดหรือแช่แข็งกับกล้วย ส้มและน้ำผึ้งเล็กน้อย จะได้เครื่องดื่มที่ทั้งสดชื่น อร่อย และยังช่วยบำรุงไตไปพร้อมๆกันอีกด้วยครับค่ะจำไว้นะครับค่ะ การดูแลไตไม่ซับซ้อนเลย แค่เริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆ ใกล้ตัวเรานี่แหละครับค่ะ ถ้าใครฟังถึงตรงนี้แล้วคิดว่า ว้าว ไม่เคยรู้มาก่อนเลย ลองคอมเมนต์คำว่าว้าว ให้ผมดิฉันเห็นหน่อยนะครับคะส่วนที่ 3 แตงโม เครื่องล้างไตขั้นสุดยอดจากธรรมชาติ คุณตา คุณยาย คุณลุงคุณป้าครับคะเคยรู้สึกไหมครับคะว่าบางวันร่างกายมันอ่อนเพลียเหมือนมีอะไรค้างคาอยู่ข้างในนั่นอาจเป็นสัญญาณว่าไตของคุณต้องการการล้างแล้วนะครับคะ อาการอ่อนเพลีย โดยไม่มีสาเหตุชัดเจนอาจเป็นสัญญาณเล็กๆที่ร่างกายกำลังบอกว่ามีของเสียสะสมอยู่มากเกินไปครับค่ะ ถ้ามีผลไม้ชนิดไหนที่รวมเอาการให้ความชุ่มชื้นการล้างพิษและการบำรุงไตไว้ด้วยกันได้อย่างสมบูรณ์แบบมันก็คือแตงโมนี่แหละครับค่ะแตงโมที่ช่ำน้ำสดชื่นและอุดมไปด้วยสารอาหารจำเป็นไม่ได้เป็นแค่ผลไม้ดับร้อนในฤดูร้อนเท่านั้นนะแต่มันคือเครื่องล้างไตธรรมชาติครับค่ะช่วยขับสารพิษสนับสนุนการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงไต และลดความเสี่ยงของภาวะแทรกซ้อนเกี่ยวกับไตได้ดีเยี่ยมไตของเราต้องอาศัยน้ำในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพครับค่ะทุกวันมันกรองเลือดประมาณ200ลิตรกำจัดของเสียและของเหลวส่วนเกินผ่านปัสสาวะแต่ถ้าเราดื่มน้ำไม่พอหรือร่างกายขาดน้ำสารพิษและของเสียจะสะสมทำให้ไตทำงานหนักขึ้นและเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดนิ่วในไตหรือการติดเชื้อ แตงโมซึ่งประกอบด้วยน้ำประมาณ 90% เป็นหนึ่งในอาหารที่ให้ความชุ่มชื้นมากที่สุดในโลกการกินแตงโมเป็นประจำจะช่วยให้ไตของเราถูกล้างอยู่เสมอ ป้องกันการสะสมของสารอันตรายที่อาจนำไปสู่ความผิดปกติของไต นอกจากเรื่องน้ำแล้วแตงโมยังมีสารซิตรูลีน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่สำคัญในการรักษาระบบไหลเวียนโลหิตให้แข็งแรง การไหลเวียนของเลือดที่ไม่ดีอาจทำให้ไตเครียดทำให้ไตกรองสารพิษได้ยากขึ้นซิตรูลีนช่วยผ่อนคลายหลอดเลือดปรับปรุงการไหลเวียนและลดภาระของอวัยวะสำคัญเหล่านี้ ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีความดันโลหิตสูงซึ่งเป็นปัจจัยเสี่ยงหลักของโรคไตการสนับสนุนการไหลเวียนโลหิตที่ดี แตงโมจึงช่วยให้ไตของเราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นโดยอ้อม สำหรับปัญหานิ่วในไตแตงโมเป็นยาขับปัสสาวะตามธรรมชาติครับค่ะมันช่วยเพิ่มการผลิตปัสสาวะทำให้เราปัสสาวะบ่อยขึ้นช่วยขับแร่ธาตุส่วนเกินที่อาจจะตกผลึกเป็นนิ่วในไตให้ถูกกำจัดออกไปนอกจากนี้น้ำในแตงโมยังช่วยเจือจางปัสสาวะทำให้โอกาสเกิดนิ่วลดลงอีกด้วย เคยมีรายงานใน Journal of Food and Nutrition Research พบว่าการบริโภคอาหารที่อุดมด้วยน้ำอย่างแตงโมสามารถช่วยลดความเข้มข้นของสารที่ก่อตัวเป็นนิ่วในปัสสาวะลดความเสี่ยงของการเกิดนิ่วในไตได้ครับค่ะคุณตาคุณยาย คุณลุงคุณป้าครับค่ะ แตงโมยังอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระโดยเฉพาะไลโคปีน ซึ่งเป็นสารประกอบที่ทรงพลังในการต่อสู้กับความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันอาจนำไปสู่การอักเสบเรื้อรัง ซึ่งเชื่อมโยงกับโรคไตและภาวะสุขภาพที่ร้ายแรงอื่นๆด้วยการลดความเสียหายจากปฏิกิริยาออกซิเดชัน ไลโคปีนช่วยปกป้องเนื้อเยื่อไตที่บอบบางจากการทำลายในระยะยาว ที่จริงแล้วการวิจัยชี้ให้เห็นว่า อาหารที่มีไลโคปีนสูงอาจช่วยชะลอการลุกลามของโรคไตในผู้ที่มีความเสี่ยงได้ด้วยนะครับค่ะวิธีง่ายๆในการเพิ่มแตงโมในอาหารประจำวันของเราก็คือการกินแตงโมสดเป็นของว่างครับค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำแช่เย็นๆอร่อยชื่นใจในอากาศร้อนๆของบ้านเรา แต่ถ้าคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าอยากสร้างสรรค์หน่อยลองปั่นเป็นสมูทตี้แตงโมดีท็อกซ์ซู โดยผสมกับมิ้นท์และน้ำมะนาวเล็กน้อยก็ได้นะครับค่ะจะได้เครื่องดื่มที่ทั้งสดชื่นและมีประโยชน์ต่อไตคุณยังสามารถทำสลัดแตงโมที่ให้ความชุ่มชื้นโดยผสมแตงโมหั่นเต๋ากับแตงกวาเฟต้าชีสและมิ้นท์สดได้อีกด้วยเป็นการผสมผสานที่อร่อยที่ช่วยบำรุงทั้งสุขภาพไตและการให้ความชุ่มชื้นโดยรวมครับค่ะ แม้แตงโมจะปลอดภัยและมีประโยชน์สำหรับคนส่วนใหญ่ แต่ก็มีข้อควรระวังเล็กน้อยนะครับค่ะถ้าคุณมีโรคไตเรื้อรังในระยะหลังๆหมออาจแนะนำให้จำกัดอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงและแตงโมก็เป็นหนึ่งในนั้น โพแทสเซียมที่มากเกินไปอาจเป็นอันตรายสำหรับผู้ที่มีการทำงานของไตบกพร่องเนื่องจากไตอาจมีปัญหาในการกรองออกนอกจากนี้ผู้ป่วยเบาหวานควรระมัดระวังในเรื่องปริมาณเพราะแตงโมมีน้ำตาลตามธรรมชาติสูงแม้จะเป็นผลไม้ที่ดีต่อสุขภาพการบริโภคมากเกินไปในครั้งเดียวอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นได้ครับค่ะการทำให้แตงโมเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันโดยคำนึงถึงข้อควรพิจารณาเหล่านี้คุณกำลังให้ความชุ่มชื้นและการสนับสนุนที่ไตต้องการเพื่อการทำงานที่ดีที่สุดครับค่ะถ้าใครเคยรู้สึกสดชื่นหลังจากทานแตงโมลองคอมเมนต์คำว่า สดชื่นให้ผมดิฉันเห็นหน่อยนะครับคะส่วนที่ 4 มะนาวนักสู้นิ่วในไตและแชมป์การล้างพิษจากธรรมชาติคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าครับคะเคยเจอคนที่ต้องทนมันกับนิ่วในไตไหมครับคะมันเจ็บปวดเหลือเกินใช่ไหมล่ะผมดิฉันเคยเห็นคนไข้ที่ปวดจนทนไม่ไหว ต้องมาโรงพยาบาลตอนกลางดึกหลายคนแล้วครับค่ะอาการปวดนั้นมันรุนแรงมากจนบางคนถึงกับเป็นลมเลยก็มีและที่สำคัญคือถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกวิธีนิ่วเหล่านี้ก็อาจกลับมาเป็นซ้ำได้อีก ทำให้คุณภาพชีวิตแย่ลงไปเยอะเลยนะครับค่ะ มะนาวอาจจะลูกเล็กๆแต่เมื่อพูดถึงการล้างพิษไตและการป้องกันนิ่วในไตแล้วพวกมันมีหมัดเด็ดเลยนะครับค่ะ สดใสสดชื่นและเต็มไปด้วยประโยชน์ต่อสุขภาพมะนาวคือหนึ่งในยาแก้พิษตามธรรมชาติที่ดีที่สุดในการรักษาสุขภาพไตให้เหมาะสม หากคุณกำลังมองหาวิธีที่ง่ายแต่ทรงพลังในการสนับสนุนไต การเพิ่มมะนาวในชีวิตประจำวันอาจเป็นการเปลี่ยนแปลง ที่ง่ายที่สุดที่คุณสามารถทำได้เหตุผลหนึ่งที่มะนาวมีประโยชน์ต่อสุขภาพไตมากคือ มีกรดซิตริกสูงครับค่ะคุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าคงทราบดีว่านิ่วในไตโดยเฉพาะนิ่วแคลเซียมออกซาเลต มักจะเกิดขึ้นเมื่อแร่ธาตุและเกลือส่วนเกินตกผลึกในไต กรดซิตริกจากมะนาวช่วยป้องกันกระบวนการนี้ได้2ทาง ประการแรกมันจะจับกับแคลเซียมในปัสสาวะลดโอกาสการเกิดนิ่ว ประการที่2มันจะเพิ่มระดับซิเตรตในปัสสาวะซึ่งช่วยละลายนิ่วเล็กๆที่กำลังจะก่อตัว ก่อนที่มันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ มีการศึกษาใน Journal of Urology พบว่าการดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำสามารถลดการกลับมาเป็นซ้ำของนิ่วในไตได้อย่างมีนัยสำคัญทำให้เป็นวิธีที่ง่ายและเป็นธรรมชาติในการรักษาไตให้สะอาดครับค่ะ นอกจากนี้นะครับคะมะนาวยังเป็นตัวล้างพิษที่ทรงพลังอีกด้วยไตของเรามีหน้าที่กรองสารพิษออกจากเลือดแต่มันอาจจะทำงานหนักเกินไปจากอาหารที่ไม่ดีการขาดน้ำและมลพิษจากสิ่งแวดล้อมที่เราต้องเจอทุกวัน มะนาวมีสารต้านอนุมูลอิสระเช่นวิตามินซีและฟลาโวนอยด์ซึ่งช่วยลดการอักเสบและสนับสนุนการทำงานของไต วิตามินซีโดยเฉพาะ มีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และปกป้องเซลล์ไตที่บอบบางของเราจากความเครียดจากปฏิกิริยาออกซิเดชันการดื่มน้ำก็เป็นปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับสุขภาพไต และมะนาวก็ทำให้การดื่มน้ำสนุกและมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับค่ะ ผมดิฉันเข้าใจดีว่าหลายคนดื่มน้ำไม่พอในแต่ละวันเพราะบางทีก็ลืมหรือรู้สึกว่าน้ำเปล่าไม่มีรสชาติซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะขาดน้ำและการทำงานของไตที่เฉื่อยชาการใส่น้ำมะนาวคั้นสดลงในน้ำไม่เพียงเพิ่มรสชาติให้ชวนดื่มมากขึ้นแต่ยังกระตุ้นให้คุณดื่มน้ำมากขึ้นทำให้ไตของคุณชุ่มชื้นและทำงานได้อย่างเหมาะสมการเพิ่มมะนาวในอาหารของคุณทำได้ง่ายมากครับค่ะวิธีที่ง่ายที่สุดคือการเริ่มต้นวันใหม่ด้วยน้ำมะนาวอุ่นๆแค่บีบน้ำมะนาวครึ่งลูกลงในน้ำอุ่น1แก้วแล้วดื่มเป็นสิ่งแรกในตอนเช้าครับค่ะ นิสัยง่ายๆนี้ช่วยเริ่มต้นการย่อยอาหารให้ความชุ่มชื้นแก่ร่างกายหลังพักผ่อนตลอดคืนและกระตุ้นการล้างพิษในตอนเช้าสำหรับไตของคุณถ้าคุณชอบอะไรที่สดชื่นกว่าลองใส่มะนาวฝานลงในน้ำเย็นแล้วจิบตลอดทั้งวันก็ได้นะครับค่ะมะนาวยังเป็นส่วนเสริมที่ยอดเยี่ยมสำหรับสลัดน้ำสลัดชาและแม้แต่สมูทตี้อีกด้วย แม้ว่ามะนาวจะมีประโยชน์มากมายแต่ก็มีบางสิ่งที่ควรจำไว้นะครับคะถ้าคุณมีกรดไหลย้อนหรือกระเพาะอาหารที่บอบบางการดื่มน้ำมะนาวมากเกินไปอาจทำให้รู้สึกไม่สบายได้เนื่องจากมีความเป็นกรดสูงนอกจากนี้หากคุณมีโรคไตเรื้อรังในระยะหลังๆคุณควรปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะเพิ่มปริมาณมะนาวอย่างมีนัยสำคัญ เพราะผู้ป่วยไตบางรายจำเป็นต้องตรวจสอบระดับโพแทสเซียมของพวกเขาครับค่ะการทำให้มะนาวเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน โดยคำนึงถึงข้อควรพิจารณาเหล่านี้คุณกำลังให้ความชุ่มชื้นและการสนับสนุนที่ไตต้องการเพื่อการทำงานที่ดีที่สุดครับค่ะ ถ้าใครพร้อมที่จะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยน้ำมะนาวอุ่นๆลองคอมเมนต์คำว่า พร้อมให้ผมดิฉันรู้หน่อยนะครับค่ะ นอกเหนือจากอาหาร เคล็ดลับการใช้ชีวิตที่จำเป็นเพื่อสุขภาพไตในระยะยาว คุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าครับค่ะการกินผลไม้ดีๆอย่างเดียว อาจจะยังไม่พอให้ไตแข็งแรงไปนานๆนะครับค่ะเราต้องดูแลจากข้างในสู่ข้างนอกด้วย ผมดิฉันเปรียบเทียบว่าเหมือนกับการสร้างบ้านครับค่ะเรามีเสาหลักที่แข็งแรงแล้วคือผลไม้3ชนิดที่เราคุยกันไปแต่เราก็ต้องดูแลส่วนอื่นๆของบ้านด้วยทั้งหลังคาผนังเพื่อให้บ้านอยู่กับเราไปได้นานๆอย่างปลอดภัย แม้ว่าการเพิ่มแครนเบอร์รี่แตงโมและมะนาวในอาหารของคุณจะช่วยบำรุงไตได้มากแต่การรักษาสุขภาพไตในระยะยาวต้องอาศัยแนวทางที่ครอบคลุมมากขึ้นครับค่ะ ไตของเราได้รับผลกระทบจากปัจจัยการดำเนินชีวิตหลายอย่างที่เราทำในแต่ละวัน เมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายอาจจัดการกับสารต่างๆได้ไม่ดีเท่าเดิมเหมือนตอนหนุ่มๆสาวๆการดูแลตัวเองให้ดีขึ้นจึงเป็นสิ่งจำเป็นครับค่ะ ผมดิฉันเห็นมาหลายท่านแล้วครับค่ะที่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆแล้วผลลัพธ์ที่ได้มันเกินคาดจริงๆคุณลุงบุญมาซึ่งเป็นคนไข้ของผมดิฉันอีกคนหนึ่งท่านเคยมีปัญหาเรื่องไตเสื่อมเล็กน้อยแต่พอท่านปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตตามคำแนะนำอย่างสม่ำเสมอทั้งไตและสุขภาพโดยรวมของท่านก็ดีขึ้นจนคุณลุงเองก็ยังแปลกใจ นี่คือเคล็ดลับง่ายๆที่คุณตาคุณยายคุณลุงคุณป้าสามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะครับค่ะ 1. ดื่มน้ำให้เพียงพอแต่ฉลาดดื่มน้ำสะอาดวันละประมาณ 8 ถึง 10 แก้วหรือประมาณ 2 ถึง 2.5 ลิตรนะครับค่ะ การดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอช่วยให้ไตขับของเสียออกไปได้ดี แต่ถ้ามีโรคไตควรปรึกษาหมอเรื่องปริมาณน้ำที่เหมาะสมนะครับคะเพื่อไม่ให้เป็นภาระต่อไตหลีกเลี่ยงน้ำอัดลมและคาเฟอีนมากเกินไปเพราะจะทำให้ร่างกายขาดน้ำและไตทำงานหนักขึ้น 2. ลดเค็มลดอาหารแปรรูปโซเดียมที่มากเกินไปคือตัวการสำคัญของความดันโลหิตสูงซึ่งเป็นสาเหตุหลักของไตเสียหายพยายามเลี่ยงอาหารสำเร็จรูปอาหารจานด่วนและอาหารกระป๋องที่มักจะมีโซเดียมสูงนะครับคะ เลือกทานอาหารสดใหม่ปรุงรสด้วยสมุนไพรธรรมชาติแทนเกลือจะดีกว่าครับค่ะ 3. ทานอาหารให้สมดุลบำรุงไตเน้นผักใบเขียวผักที่ไม่ใช่แป้งเช่นคะน้าพริกหวานแครที่โปรตีนไม่ติดมันเช่นปลาไก่ไข่ธัญพืชไม่ขัดสีอย่างข้าวกล้องควินัวในปริมาณที่พอเหมาะ และไขมันดีจากน้ำมันมะกอกอะโวคาโดถั่วต่างๆแต่ถ้ามีโรคไตควรระวังอาหารที่มีโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสสูงเช่นกล้วยนมถั่วและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการเพื่อวางแผนการกินที่เหมาะสมนะครับคะ 4. ควบคุมความดันโลหิตและระดับน้ำตาลในเลือด2สิ่งนี้คือสาเหตุหลักของโรคไตเลยนะครับค่ะ หมั่นวัดความดันเป็นประจำให้เป้าหมายอยู่ที่ 2080 mmHg หรือต่ำกว่า ถ้าเป็นเบาหวาน การรักษาระดับน้ำตาลให้คงที่ด้วยอาหาร การออกกำลังกาย และยา ถ้าจำเป็นสำคัญมากครับค่ะ 1. ออกกำลังกายส่ำการเคลื่อนไหวร่างกายช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ควบคุมน้ำหนัก ลดความดันโลหิต ซึ่งทั้งหมดนี้ดีต่อไต การเดิน ว่ายน้ำ โยคะ ก็เพียงพอแล้วครับค่ะ เน้นความพอดีและความสม่ำเสมอเป็นหลักครับค่ะ 2. จำกัดการใช้ยาแก้ปวด และยาบางชนิดมากเกินไป ยาแก้ปวดบางชนิด ถ้าใช้บ่อยหรือปริมาณมากอาจทำลายเนื้อเยื่อไตได้ ถ้าจำเป็นต้องใช้ยาแก้ปวดเป็นประจำ ให้ปรึกษาหมอเรื่องยาทางเลือกที่ปลอดภัยกับไตนะครับคะ 3. ให้ความสำคัญกับการนอนหลับที่มีคุณภาพ ไตของเราทำงานตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อรักษาสมดุลในร่างกาย พวกมันก็ต้องการการพักผ่อนเหมือนอวัยวะอื่นๆ พยายามนอนให้ได้ 7-9 ชั่วโมงต่อคืน และรักษานิสัยการนอนให้สม่ำเสมอ 4. เลิกบุหรี่และจำกัดการดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่และการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป จะลดการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงไต เพิ่มความเสี่ยงของความเสียหาย และการลุกลามของโรคไตนะครับค่ะ ตรวจสุขภาพไตเป็นประจำ โรคไตหลายชนิดพัฒนาแบบเงียบๆ หากคุณมีความดันโลหิตสูง เบาหวาน หรือมีประวัติครอบครัวเป็นโรคไต การตรวจการทำงานของไตเป็นประจำ สามารถช่วยตรวจพบปัญหาตั้งแต่เนิ่นๆครับค่ะ คุณตาคุณยาย คุณลุงคุณป้าครับค่ะ การดูแลตัวเองไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องอาศัยความสม่ำเสมอครับค่ะ ถ้าใครพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงเพื่อไตที่แข็งแรง ลองคอมเมนต์คำว่าสุขภาพดี ให้ผมดิฉันเห็นหน่อยนะครับค่ะ คุณตาคุณยาย คุณลุงคุณป้าครับค่ะจำเรื่องคุณยายสมสาที่กลับมาแข็งแรงได้ไหมครับคะ ไตของเราทำงานหนักเพื่อเราตลอดเวลา การดูแลไตไม่ซับซ้อนเลยครับค่ะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่เราทำได้ทุกวัน เช่น เลือกอาหารที่ดี ดื่มน้ำให้พอ และใส่ใจตัวเอง ความรู้จะทรงพลังเมื่อลงมือทำครับค่ะ ผมดิฉันมีคำถามสำคัญหนึ่งข้อ อะไรคือ1คำมั่นสัญญา ที่คุณจะให้กับตัวเองหลังจากดูวิดีโอนี้จบ โปรดแบ่งปันในช่องคอมเมนต์นะครับค่ะ ถ้าวิดีโอมีประโยชน์กดไลค์และติดตาม เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรา อย่าลืมแชร์ให้คนที่คุณรักนะครับค่ะ ขอบคุณครับค่ะ